สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาคุยกับโหนกนะครับในรถ Accord จี สิบ นะครับผมอันนี้เป็นรถที่ทำ full step กับเรานะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากได้ชุดช่วงล่างที่ดี อยากได้ยางที่ดีรีดน้ำดีนะครับพร้อมระบบเบรกที่แบบเต็มระบบไปเลยแต่ครับผมวันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าลูกค้าเลือกอะไรกับ P2013 บ้างนะครับผมแล้วก็ลูกค้าจะได้อะไรกลับไปในการมาเลือกสินค้าในวันนี้นะครับผมมาชมกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับลูกค้าตั้งธงมาหาเราก่อนเลยว่าลูกค้าเนี่ยต้องการล้อที่มีชื่อว่า W Work นะครับล้อ W Work เนี่ยแน่นอนแหละ ตัวเนี้ยจะเป็น บี เอส ที วัน ซึ่งสีตัวเนี้ยจะเป็นสี Silver Brush Face ก็คือสีเงิน brush หน้าก็คือจะเป็นสีแบบเป็นลายเส้นข้างหน้านะครับเวลาคุณจะซื้อล้อ W Work ทั้งทีเนี่ยคุณต้องซื้อพวกตระกูลที่เป็น brush titanium หรือเป็น brush face เพราะอะไรครับเวลาคุณใช้งานเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าล้อเนี่ยมันดูแบบมันดูมีอะไรอะนะครับซื้อล้อชุดหนึ่งแสนกว่าบาทจะมาใส่ล้อแบบสีดำสีเงา มัน plain เกินไปเว้ยฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็เลยตั้งธงมาเลยว่าผมต้องได้ W Work ฉะนั้นก็ตัวนี้เป็นโจทย์ที่เขาอยากได้ บี เอส ที วัน ซึ่งสเปคตัวนี้จะเป็นสเปคหลบเบรกอยู่แล้วนะครับหน้า แปดครึ่งหลัง เก้าครึ่งนะครับบนออฟเซ็ตสามสิบสามลูกค้าเลือกล้อหน้า แปดครึ่งหลัง เก้าครึ่งจริงๆผมเป็นคนเลือกให้เนี่ยแหละนะครับยางผมใส่สุดตารางเลยหน้า สองสี่สามห้า หลัง สองเจ็ดห้า สามสิบ ก็คือล้อเนี่ยกับยางเนี่ยมันจะแฟลชตรงกันเดี๋ยวมาดูตอนจบว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับผมหลังจากได้ล้อได้ยางเสร็จปั๊บลองสังเกตตรงนี้ไว้ดีๆนะผมจะทำสี connect กันก็คือสีฟ้าสีแดง ล้อสีเงินรถสีเทานะครับอันนี้รถมีอยู่สามสีนะครับจุดที่ผมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็คือเรื่องระบบช่วงล่าง ซึ่งลูกค้าก็บอกว่าเฮ้ยพี่โหนกมาหาพี่เนี่ยพอช่วงล่างนะฉะนั้นเนี่ยก็จัดครับช่วงล่างที่ดีที่สุดสำหรับ Accord จี สิบ ในในใจผมนะครับคือ RSR Base I ซึ่งตัวนี้ต้องทำการ setting ที่ดีนิดนึงเพราะว่าโช๊คตัวนี้มันจะค่อนข้างปรับยากถ้าไม่เข้าใจระบบการทำงานของมันนะครับระยะที่คุยกันคือโหลดประมาณนิ้วครึ่งก็ตรง condition ที่เราคุยกันแล้วก็ไปต่อตัวนี้ได้ตัวนี้ก็คือ RSR Base I รับประกันสองปีนะครับสีคุมโทนมาเป็นสีแดง นะครับ ระบบเบรกนะครับลูกค้าบอกว่าอยากได้เต็มระบบไปเลยนะครับก็จัดเป็นไคเย็นหน้าหลังพร้อมชุดเบรกมือไฟฟ้า นะครับผม ต่อมาต่อนิดนึงใส่แล้วอยาก fitting แน่นๆก็จัดตัวปรับ camber ของ Hard Rate นะครับน็อตวันนี้นะครับผมเลือกล็อก nut เป็นของแบรนด์ ที พี ไอ เพราะว่าผมต้องการเป็นสีเงิน ฉะนั้นรถคันนี้ตอนจบออกมาจะมีสีแค่รถสีเทา ล้อสีเงิน น็อตสีเงินจุ๊บสีเงินเบรกสีแดงโช๊คสีแดงเดี๋ยวไปชมกันว่าความเฟี้ยวกับความคุมโทนเป็นยังไงไปชมกันเลย โอเค ทุกท่านมาดูผลงานของ P สองพันสิบสาม สำหรับ Accord จี สิบ กันหน่อยนะครับคันนี้เต็มระบบกับ P สองพันสิบสาม เลยนะครับก็อย่างที่ตอนแรกว่าไปนะครับ หลายคนอาจจะถามว่ายางสเปคนี้มาติดหรือเปล่า ชมกันสักนิด สองสี่สามห้า บนล้อกว้าง แปดครึ่ง ยางจะอิ่มซุ้มพอดีนะครับผมนะครับอ่าล้อจะเป็นล้อ W-Work บี เอส ที หนึ่ง นะครับฝาล้อ connect กับตรงนี้ สีนี้ connect กับ พวกคิ้วข้างรถนะครับน็อตดำเอ่อน็อตเลดขอบเลดสแตนเลสรอบเลย ฉะนั้นอย่างที่ผมบอกแหละ ผมต้องการคุมโทนไว้ สีเงินสีสีเงินสีแดงสีดำเท่านั้นนะครับคันนี้ นะครับมาดูด้านหลัง เนี่ยล้อหน้าเป็น Cayenne หก pot นะครับ ด้านหลังมาดู สี่ pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับข้างหลังก็จะเป็น สี่ pot นะครับเบรกหลังก้านยกแอ่นลง curve ลงเลยนะครับด้านกันหน้าล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ล้อหลังจะเป็น phase two ครับ มันจะแอ่นลงเพื่อมารับกับเบรกนะครับล้อหลังกว้างเก้าครึ่งออฟเซ็ตสามสิบสาม นะครับก็สวยตามสเปคนะครับเดี๋ยวผมจะน็อตก็จะเป็นเหมือนกัน นะครับเบรกข้างหลังจะมีเบรกมือไฟฟ้าด้วย จะได้เต็มระบบสำหรับลูกค้าที่ต้องการ อย่างคันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมให้ดูรอบคัน เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมต้องบอกก่อนว่า P สองพันสิบสามเนี่ยจัดทุกอย่างตามสเปคที่ลูกค้าต้องการ ใครต้องการประมาณไหนปรึกษา P สองพันสิบสาม ได้เลยนะครับก็ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าคุณจะสนใจตัวไหน บางอันจะต้องรอของสักนิด อันไหนมีของเราก็พร้อมเสิร์ฟให้เลยนะครับผมก็ ผมบอกก่อนนะครับ ร้านผมเน้นเรื่อง feeling ในการใช้งาน ทรงเราทำให้ต้องใช้ได้จริง ที่นี่ต้องจบทุกอย่างสำหรับ P สองพันสิบสาม ใครสนใจ feeling ซุ้มล้อประมาณนี้ รอบคันประมาณนี้ลองเข้ามาที่ P สองพันสิบสาม ได้เลย สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะ